สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Yamaha Tracer9gt นะครับวันนี้ เราจะเอารถ ไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า น้ำหนักตัวรถเท่าไหร่นะครับบวก สัมภาระนะครับก็คือปิ๊บ3ใบนะครับ จะไปชั่งกันดูนะครับว่า รวมแล้วจะได้กี่กิโลนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาปิ๊บใส่ก่อนนะครับ เอาผิดทางครับผิดทางต้องอยู่ฝั่งนี้ ล็อกก็ให้ อันนี้เราไม่ได้ใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับ หลังจากไปออกทริปที่ภูทับเบิกมานะครับ
Okay.
ล็อกเข้าให้ปึ๊บเรียบร้อยนะครับไป เราไปที่ตาชั่งกันเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าก่อน ตอนนี้เราก็มาอยู่ ลานรับซื้อมัน พ่อใหญ่สำนะครับพ่อใหญ่สำ
Okay.
อันนี้นะครับรวมปิ๊บ3ใบแล้วก็รวมตัวผมด้วยนะครับ300กิโลนะครับตาชั่งขึ้นนะครับ300กิโลนะครับเดี๋ยว พอผมออกจากรถนะครับรถรวม ปิ๊บ3ใบนะครับที่ยังไม่มีสัมภาระนะครับ235กิโลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดปิ๊บ ออกนะครับว่าตัวรถจะประมาณกี่กิโล อันนี้ไม่รวมปิ๊บนะครับ215กิโลนะครับอันนี้น้ำมัน เหลืออยู่3ลิตรนะครับน้ำมันเหลืออยู่3ลิตร ทางโรงงานเคลมไว้ที่220กิโลนะครับ ก็ประมาณ สูสีนะครับอันนี้ เพราะว่าไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ บวกกับแหลกด้านท้ายด้วยนะครับ
Okay.
ก็จะประมาณนี้นะครับตัวรถที่ไม่รวม สัมภาระนะครับ ตอนที่ไปออกทริปมานะครับ ก็สัมภาระ3ใบนะครับ มีคนซ้อนด้วยนะครับ รวมสัมภาระ ก็น่าจะอยู่ประมาณ400กว่ากิโลนะครับรถคันนี้ น้ำหนักรวมประมาณ400กว่ากิโลนะครับ การขับขี่ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับ การเข้าโค้ง ผมขับอยู่ เคยอัดเร็วสุดนะครับ ตอนไปออกทริปนะครับ ก็ ประมาณ180 190ก็ โอเคนะครับ ตัวรถโอเค ไม่มีอาการสายหรือว่าสะบัดอะไรนะครับ เข้าโค้งก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับ กับ Tracer9 GT คันนี้นะครับ กับระบบช่วงล่าง คายาบ้าไฟฟ้านะครับ คายาบ้าไฟฟ้าหน้าหลัง ก็ถือว่าระบบ ช่วงล่างนะครับ เหนียวหนึบ มั่นใจทุกโค้ง กับน้ำหนัก 400 กว่ากิโลนะครับ ใครสายออกทริปสายบรรทุกนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับคันนี้จากประสบการณ์การใช้จริงนะครับ
Okay.
แค่ปิ๊บเปล่าๆนี่ก็หนักแล้วนะครับ ปิ๊บเปล่านะครับ อันนี้น่าจะ40 ลิตรมั้งครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับปิ๊บ บวกกับน้ำหนัก แคทบาร์นะครับที่เพิ่มเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Yamaha Tracer 9 GT ปี 2022 นะครับ ก็ขอบคุณลานมันพ่อใหญ่สำนะครับ ที่ให้เรามาชั่งน้ำหนักในวันนี้ แต่แกไม่อยู่นะครับแอบมาชั่ง <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ